สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก E CNG นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผม สีขาวเดิมโรงงานนะครับผม สภาพสวยๆเลย ไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ เข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดนะครับผม คันนี้ผมเปิดราคาที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม ออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ สี่พัน ปลายๆ สี่ปีนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าเลย ไฟตาใสๆ นิ่งๆเลยนะครับ รอบคันสวยๆเลย เป็นกระจกออกหูแล้วนะครับ นี่กระจกออกหูแล้วนะครับ สภาพภายนอกสวยๆเลยนะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยมาก พร้อมใช้งานเลย นี่ครับ หนึ่งจุดหก E CNG นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับผม นี่แผงประตูนะครับ นี่แผงประตูก็ประมาณนี้เลยครับ สวยๆเลย เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับ นี่ไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับผม วิทยุแอร์เย็นฉ่ำนะครับ คอนโซลคอนโซลสวยนะครับ นี่คอนโซลคอนโซลสวยไม่มีแตกเลยนะครับ นี่นะครับ แผงประตูฝั่งนั้นก็สวยนะครับ เบาะหนังนะครับ นี่เบาะหนังนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับ นี่ก็เป็นภายในเบาะหนังนะครับ มีพรมกระดุมรองพื้นด้วยนะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเรียบๆเหมือนกันนะครับ แผงประตูก็เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกับฝากระโปรงนะครับ นี่ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับ ก็จะมีถังแก๊สอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่ นี่ครับยางไหลตรงนี้นะครับ นี่นะครับรถเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักนะครับเนี่ยเดิมๆเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คตรงนี้ก็อยู่ครบนะครับผมรางน้ำสวยนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับผม นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมฝากระโปรงนะครับ อันนี้ครับฝากระโปรงนะครับเลี่ยมๆเลย รถไม่มีชนหนักนะครับผม นี่ครับคานเคินเดิมหมดนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับนี่น็อตไม่ขยับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ นี่นะครับสวยๆใสๆเลยนะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ เดินนิ่มเงียบนะครับ ขับใช้งานสบายๆเลยนะครับทางไกลประหยัดด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดลองภายในแล้วก็ทดลองขับกันครับผม อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ภายในรถแล้วนะครับผม ก็แอร์เย็นฉ่ำดีปกตินะครับนี่ วิทยุใช้งานได้ครบนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ครบนะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับ นี่ใช้ได้ครบเลยกระจกมองข้าง พับได้สองฝั่งนะครับ นี่คอนโซลคอนโซลก็สวยๆนะครับ นี่ประมาณนี้วางแก้วนงแก้วน้ำ ที่เก็บของนะครับ นี่ book service อยู่ครบนะครับ แอร์แบ็ก นี่นะครับแอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กตัวเดียวนะพูดผิดครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปลองลองขับกันนะครับผม
Station for you Good Web เก้าสิบสอง
สนับสนุนช่วงเวลา Good Good โดย
บริษัทกู๊ดเก้าสิบสามมีเดียจำกัด ผู้ช่วยดีๆ ที่จะทำให้ผู้คนรู้จักคุณมากกว่าเดิม การันตีด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี สนใจลงโฆษณา โทร ศู ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ทุกเพลงเพราะที่อยากฟัง สายตรงส่งด่วน ศูนย์ สาม แปด สาม แปด แปด ศูนย์ สาม แปด หนึ่งช่องทางที่ทำให้คุณรู้สึกกู๊ดได้ตลอดวันกับพวกเรา Good Waves เก้าสิบสาม เอฟ เอ็ม
นี่ครับรถขับดีเลยนะครับผม ช่วงลงช่วงล่างแน่นเลยนะครับ
Waves เก้าสิบสาม เอฟ เอ็ม
เนี่ยขับมือเดียวได้เลยนะครับเนี่ย
อาหารรสจัดจ้านต้องนึกถึงอาหารใต้และถ้าพูดถึงข้าวแกงใต้ก็ต้องนึกถึงสวนครัวซีดี
เนี่ยขับดีมากครับ
อร่อยที่ใครก็สัมผัสได้ปากเต็มคำ
ขับมือเดียวได้เลย ขับง่ายมากวิทยุดังแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม
จ้าจากพริกแกงใต้แท้ๆอาทิเช่นแกงไตปลาไตปลาแห้ง
โอเคครับ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ
และเมนูอื่นๆอีกเพียบนั่งทานที่ร้าน